เออต้องมานั่งอธิบายกันอีก
แล้วมึงเถียงมันไม่ชนะด้วยนะถ้ามึงบอกว่ากินแล้วเป็นตับแข็ง
<laughs> อ่า
ตั้งแต่กูเห็นมันกินมาเนี่ยมันก็ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลสักทีนะ
<laughs> เรียกว่าเป็นยาแก้กระษัยสำหรับเขาไปแล้ว
เออ แล้วถ้ามึงบอกว่าสูบบุหรี่
อ่า
แล้วปอดเป็นมะเร็งกูเห็นมันสูบมาเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งสี่ซองเนี่ยกูก็ไม่เห็นมันไอสักแอะนะ
<laughs> เออนะ
เถียงมันไม่ได้นะพี่เอ๋เราเนี่ย
ไม่ใช่ ครับผม
แต่ก็ออกกำลังกาย เสาร์อาทิตย์อ่ะ
อืม
อืมขยับข้อนิ้ว
<laughs> ทำอะไรวะนะ หนึ่งห้าศูนย์ครับ ไม่ หนึ่งห้าศูนย์ณัฐพงษ์ทรัพย์มานพพันธ์ครับ พี ที ซี เอ็ม เอส อาร์ บี เอส
อืม อันนี้ชื่อนี้พวกเบอร์ต้นๆดีเซลหมดเลยนะ
ใช่
ต้องต้อนรับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับที่เข้าสู่สตรีมมิ่งใน
ครับ
YouTube ของ XO Autosport ท่านเปิดภาพมาตอนนี้ก็จะเป็นการ แข่งขันอยู่ในรายการ Racing Mania ของ Toyota Revo
ครับ
นะครับอยู่ในรุ่นของ REVOPRO Modify
ก็เป็นการแข่งขัน Sport Race ของทาง Toyota ครับที่เข้ามาร่วมกับ Souped Up Grand Prix สองพันยี่สิบห้า อีกครั้งหนึ่ง นะฮะ แล้วก็มีรถมาโชว์ รถใหม่รถแต่งมาโชว์ใน ลานกิจกรรมของเราด้วยที่คลองห้าแห่งนี้
ซึ่งปีหน้าเราอาจจะได้เห็นเป็น Travel นะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า น่าใช้มาก
อืม
Travel
สี่เอาเว้ย
สวยเลยครับสวยเลยครับ
โอ้หน้าเชิดเลย
ออกแบบหน่วงคัดเยอะไปนิดนึงแต่ถือว่าโอเคไม่น่าเกลียดแปดโอ้ยเก้าสองครับ
แปดไหมแปดไหม โอ้ยเก้าสองหนึ่งศูนย์ครับ
มันหน่วงไปนิดนะ
นะ
มันเงือดไปหน่อยอ่ะ พูดเหมือนขับเก่งเลยกู